วันนี้เป็นวันต้นของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การเจริญพระกรรมฐานเรียกคนใหม่ไม่มีมั้ง เอาเวลากันเก่ารู้ใหม่ก็เหมือนกัน อันดับแรก ต้องหาทางระงับนิวรณ์ก่อน คำว่านิวรณ์นิวรณ์กิเลสหยาบที่ทำบรรยายถอยหลัง มันมีห้าอย่าง คือหนึ่งกามฉันทะ รักสวยรักงาม สองพยาบาทความโกรธ ความไม่พอใจ ทั้งสามความง่วง ที่ฟุ้งซ่านเกินไป ห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ ทั้งหมดนี้จะระงับได้ด้วยอานาปานสติ เป็นอันดับแรกวิธีระงับ ก็ใช้อานาปานสติช่วย นั่นคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ถ้าขณะใดถ้าทุกท่านรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก เวลานั้นชื่อว่าจิตท่านระงับจากนิวรณ์ได้ในสมาธิ